สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปของ Saviour Entertainment อีกครั้งหนึงนะครับนี่คือเกม Call of Duty Advanced Warfare โดยในวิดีโอนี้นะครับเราควบของทีมเป็นแมตช์2แมตช์ด้วยกันนะครับแมตช์แรกเราค่อนข้าง fail แรงๆแต่แมตช์ที่2เราสู้ครับ คือไม่รู้ว่าที่ fail เนี่ยมันเพราะอะไร fail อาจจะเพราะว่าพวกเพื่อนๆที่บอกว่าไม่ค่อยช่วยเล่นกันหรือเปล่า แต่ว่าโอ้โห คือมันสุดตีนจริงๆครับ คือมันเก่งมากเกินไปแล้วว่าแต่ว่าพอมาที่2ยังสู้ได้อะไรได้ ก็ต้องดูต่อไปก็ว่าคือความไร้กาจมันเป็นยังไงสำหรับในแมตช์แรกนะครับ เมื่อวานไปลอยกระทงมาด้วย เลยไม่ค่อยมีเวลาแบบแคสเนื้อเรื่องเท่าไหร่อันนี้เราเข้าไปแล้วครับหายตัว นั่น taking on tape ไปแล้วครับตอนนี้ เรานำครับ เอาดิเอาไอเชี่ยมึงตายซะแล้ว <laughs> ฟื้นมาใหม่ครับ เอาเราแพ้แล้วเหรอโอ้ยแต่มันโอ้ย2-4ครับตอนนี้ คือทีมเราแบบ คือทีมฝ่ายตรงข้ามทำไมมันเก่งเอ้ยอะไรวะ ไม่เมื่อกี้เรายิงเลยนะทำไม ตายซะแล้ววะอาจจะเป็นปัญหาที่เซิร์ฟ delay หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ยไป มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ได้ kill บ้างอะไรบ้าง อุ้ยโอ้โห ทำไม เอาดิ ยิงเฮ้ยทำไมมัน อะไรวะเนี่ยทำไม โคตร fail เลยแม่งแบบคือตายหลายรอบมากอ่ะ เนี่ยดู นี่เรา kill แล้วนะอยู่ก็ตายไปแล้วโอ้โหอะไรวะ เอาดิ มาดิ เอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งแอบข้างหลังอะ ไม่รู้แอบ เอาดิโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว reload ก่อน ได้ kill แล้วอ้าว system hack อีกว้ายอะไรวันเนี้ยแม่ง system hack เฉยเลย อะไรของมึงวันเนี้ย แม่งเอา อะไรวะแค่กระโดดตรงไอ้ตรงนี้ก็ตายอะ <laughs> ก็ fail เลย โอ้โห นี่มันอะไรวันเนี้ย แบบนี้แบบขอบอกว่า fail โคตรครับ คือมันเก่งเกินไปแล้วไอ้พวกเนี้ย ดูทีมเราซะก่อนมึง โอ้โห ทีมเราได้แค่9คะแนนครับอีกฝ่ายได้30 เอ้ยทำไมมันถึกจังวะ ได้คิวแล้วโอ้ ได้คิวสักที <laughs> เอาไปดิ double kill แล้ว อะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยว อยากเหรอ ทำไม เอา system hack อีก คุณพี่คุณจะ system hack ทำเชี่ยอะไรครับ เอา มาต่อดิ โอ้โหมึง อะไรวะเนี่ย system hack งานเข้าครับตอนนี้ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย โคตรเชี่ยเลยครับ เอ้ยอยู่นี่ มาดิ ไปแดกกูแล้ว โอ้ย โดนโอ้โหโดนบอมครับ เป็นยังไงโดนทิ้งบอมเยอะเลย ตายดิอะไรเนี่ยกำมะถันหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณพี่ทำไมคุณแบบเก่งจังวะ เออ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 โอ้ มาลุมสองตัววะครับ โอ้โหแม่ง คือมึงเก่งเกินไปแล้วไอ้พวกนี้อ้า เอาดิ โอ้ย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 เออเอาไปนั่นแหละเฮ้ยแบ็คครับโอ้ในสุดก็ได้คิวสักที ขอบคุณมากเลยครับที่ได้โอกาสคิวบ้างอะไรบ้าง เอา จะเผือกทำไมวะครับคุณ โอ้โหมันกำลังคิวอยู่ดีๆแล้วอยู่มีตัวมาเผือกสนใจแล้วก็ โจมตีไม่ได้ดิเนี่ยตายอีกแล้วดูดิ โอ้ มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เอามีสกัดกระสุนครับ เอ้ยสโตอยู่นี่ได้คิวบ้างอะไรบ้างโอ้โห ไม่ได้คิวแบบถ้าจะ ขาดใจตาย เอา assist ครับเดี๋ยวต้องเพิ่มพลังก่อนโอ้ อันนี้ครบเรียบร้อยแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอ้าวโอ้โห อะไรเนี่ย อ้า ตอนนี้ มันมีอ้า defeat ครับ
Mission failed.
Mission fail ครับ
Like this.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย ทำไมมันมีคำเตือนกำมะถันมาหรือเปล่า อ๋อกำมะถันมาครับ กำมะถันดูกำมะถัน <laughs> อะไรวะเนี่ยบูม บูม เคยโดนกำมะถันอยู่ครั้งหนึ่งคือเราตายทันทีครับแล้วเราก็ <laughs> เป็นอันดับหนึ่ง Q8 Day 20 อันดับหนึ่งของทีมที่แพ้ โอ้โห เจริญมากเลย อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยว set up ก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวเล็งแล้วเมื่อกี้ตัวเล็งเมื่อกี้แม่ง fail อย่างแรง อะไรเนี่ย red dot sight ครับ อันนี้ปืนใหม่ ยังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวรออีกประมาณ 28 นาที วินาทีนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไป เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวไป คือเดี๋ยวขอเล่าเมื่อวานก่อน ก็คือเมื่อวานเนี่ยไปงาน Commart มาก็ คือ มันเป็นงานแบบเซลล์จริงๆนะในที่บอกว่าพบกับ Commart ครั้งใหม่อะไรอย่างงี้ คือมันเหมือนเดิมอะครับ <laughs> ไอ้ที่มันเหมือนใหม่ก็คือประตูทางเข้าของที่ของศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจมันเปลี่ยนที่ตำแหน่งเท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ โอ้โห คือคุณพี่ทำไม คุณหลอกดาวขนาดนี้ อ๋อรู้ละไอ้ที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่คืออะไรไหม ไอ้ร้าน JIB อ่ะมันเข้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือแบบจัดใหญ่มาก จัดแบบยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะเดิมทีเนี่ย JIB ของงาน Commart เนี่ยคือเขา ยังไงอ่ะคือเขามันจะอยู่ตรงฝั่งไอ้ที่เป็นโซนลอยใช่ไหมแต่ว่า JIB เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในข้างในเลย คือโดยดีๆนะครับว่า คือมันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่ จะบอกอะไรให้ว่า ยังไม่มีใครลงเกม Call of Duty Advanced Warfare ในเกมเลย ปกติมีแต่ Battlefield 4 อะไรอย่างงี้ ไม่รู้เถื่อนหรือแท้ ตอนนี้เราเข้ามาเริ่มขั้นที่2แล้วครับ ทีนี้เราก็ยังเลือกใช้ปืน HBR A3 เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวเล็งเป็น Target Enhancer ซึ่งตรงนี้มันจะมี จุดพิเศษก็คือ ถ้าสมมติว่าฝ่ายเราใช้ UAV นะครับเราก็จะเห็นตัวแดงๆเต็มไปหมดเลย เหมือนว่าเรากำลังใช้โปรมองอยู่
Team deathmatch.
นะครับ
Weapons free. Light 'em up, Sentinel.
มาครับ อันนี้คือภารกิจมาแล้ว โอ้ มา สบไปก็
We've taken the advantage.
อ้าว โดนคิวโดนแย่งคิวซะงั้นครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่รู้มึงจะโดนแย่งคิวทำไม อะไรวะ มา เฮ้ยทำไมศัตรูมันหายากจังวะ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ เอาโอ้โห ตายครับ <laughs> เกือบกลิ้งลงไปเป็นศพเลย ให้ตายเดี๋ยวเอ้ย อ้าวน้ำครับ ได้หนึ่งคิวแรกครับสำหรับในแมตช์นี้ บูมบูมเหรอ เจอแล้วครับ เฮ้อตายได้2คิวครับ แล้วเดนหนึ่งได้2แล้ว มาดิเอ้ย หัว มาอีกดิ
We've lost the
เอาวีลอสเดี๋ยวดู advantage ครับ yeah ได้แล้วโอ้
enemy UAV online.
มาต่อครับ เดี๋ยวมันต้องโอ้ยโอ้โหมาสองตัวเลย แพ้อยู่แล้ว มาต่อครับอุ้ย กับมูมีครับ cover มีไม่ cover ให้ครับ เอาแพ้ซะแล้วเอาเฮือเฮือในหนึ่งคิวครับตอนนี้ ว้าวเย่ มาอีกดิ
We've lost the
เฮือเฮือ Avenger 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 หนังนี่ว่ามันมีในสมัยนี้อีกเหรอเฮือเฮือเฮือ Triple Kill ได้ Avenger เช่นเดียวกันครับก็ คือทำไมถึงได้ Avenger เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเคย kill เราก่อนไงแล้วทีนี้เราก็ kill กลับเลยเรียกว่า Avenger ไปหรืออาจจะ revenge ในบางเกมอะไรก็ได้เฮือเฮือ ตายซะแล้วเราขึ้นไปครับ อุ้ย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  เอ้ยอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย อ้าวศัตรูน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้ครับคือดูจาก การได้ยินเสียงของหูฟังวัวชวนครับเอื้อเอื้อ เดี๋ยวเมื่อกี้เราคิวแล้วนะครับ ทำไมเราตายซะงั้นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน เอื้อเอื้อเหรอ น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับลองดูให้ดีๆเอื้อนั่นจริงๆด้วยได้แล้วครับหนึ่งคิวได้ Avenger ได้แล้วแค่สำเร็จ อ้าว โปรมองมาแล้วครับ บางคนสงสัยว่าทำไมมีโปรมองด้วยเหรอเกมนี้ เปล่าครับก็คือ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังคือเพื่อนเราครับใช้ UAV ก็คือใช้สแกนที่ทางของฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าทีนี้เรามีตัวเล็งแบบพิเศษนะครับซึ่งเป็นตัวเล็งแบบทรีตก็เหมือนพวกแบบไอ้ระเบิด อินฟราเรดที่เราเคยใช้ใน part แรกๆนะ แน่นอนครับว่าพอมีนี้คือถ้าฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเราใช้ UAV เมื่อไหร่ก็ความรู้สึกที่มองเห็นฝ่ายตรงข้ามจะเหมือนโปรมองเลยทีเดียว มาดูต่อเราจะจัดการโปรมองอะไรยังไงครับ อยู่ไหนเอ่ยเฮือเฮือยิงสดยิงสด reload แต่ว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะงงครับว่าทำไมเรา cast ไม่ค่อยเต็มเสียงเลยทำไมไม่ว้าทำไมไม่ freak out เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเช้าครับช่วงก่อนไปทำงานต้องเข้าใจด้วยเดี๋ยวน้องเราตื่นถึงแม้ว่าห้องอัดเสียงอาจจะแบบว่าคือเก็บเสียงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าคือมันไม่เก็บเสียงด้านบนครับ คือด้านบนก็เป็นห้องนอนก็น้องกำลังนอนอยู่ถ้าน้องตื่นขึ้นมาคือความเอื้อยิง Slayer คือถ้าน้องตื่นขึ้นมาคือ จบเลยนะครับ <laughs> เอื้อ มาต่อ เอานี่เราเกิดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โอ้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 ยศัตรูอยู่ข้างบนกลายเป็นศพไปซะละใครแย่งคิววะเนี่ยเอ้ยโอ้อะ เอาไป พุ่ง ไม่มีความระเบิดครับเราสาย EXO ครับ EXO วงบอยแบนด์เกาหลีเคยรู้จักหรือเปล่า EXO อ่ะ EXO
Enemy UAV online.
ไม่ใช่ XO นะไม่ใช่เรา XO นี่ อะไรวะ ตายแล้ว เอ้ยวันนี้พวกวันนี้ไปลอยกระทงกันหรือเปล่า แหมได้คิวกัน มันเลย เรื่องนี้อยู่ที่แถบตะวันออกกลางนะครับ เอ้ยวันนี้พวก
Enemy UAV above.
โอ้แย่งคิวกันเลยอะโหอะไรวะอ้าวทำไมอะเราอยากแย่งคิวอะตายไปแล้วอันนี้เราสนทนากับเพื่อนในทีมนะครับ <laughs> เพื่อนในทีมที่เดินเมื่อกี้โอ้เพื่อนทีมอยู่ฝั่งนู้น มาอีกดิมาอีกมาอีกเอา ทำไมมันพุ่งไม่ได้ซะละ เอ้ยเอ้ย อ้าวเจอแล้วเจอยิงสดไปเลย100เอา double kill เดี๋ยวแอบก่อน มา มันต้องอยู่ฝั่งหลังแน่ครับยิงสดยิงเอ้ามีแย่งคิว เย้ในสุดก็ victory จนได้ครับ Sentinel อยู่ที่75ส่วน Atlas อยู่ที่68แน่นอนก็ว่าฝ่ายเราคือฝ่าย Sentinel เป็นฝ่ายเราไม่รู้เรามาดู replay นะครับ เผลอไปกด ไฟคะแนน ในสุดก็ชนะจนได้ครับ โอ้ คงไม่น่าเกลียดนะ <laughs> ไอแมตช์แรกโคตรน่าเกลียดเลยอันนี้ยังพอถูถ่ายได้อะไรได้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ